เวลาเราพูดถึงระบอบประชาธิปไตยนั้นมี2มิติครับ นั่นก็คือประชาธิปไตยโดยตัวแทนที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก representative democracy กับประชาธิปไตยทางตรงคือ directive democracy นะครับ เมื่อเป็นที่ประจักษ์ชัดว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ รัฐสภานะครับที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ เสียงข้างมากเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่ บริหารราชการแผ่นดินด้วยความชอบธรรม แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อครอบครัวเพื่อพวกพ้องนะครับ รัฐสภาก็ออกกฎหมายไม่ได้เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ แต่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของครอบครัวและพวกพ้องนะครับ ก็ทำให้ประชาธิปไตยตัวแทนเนี่ยขาดความชอบธรรม และไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอีกต่อไป ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้จึงเป็นเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยทางตรงเพื่อมาจัดโครงสร้างของระบอบประชาธิปไตยกันใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือเป็นกลไก แต่เป้าหมายสำคัญนั้นก็คือรัฐบาลและรัฐสภานั้นจะต้องใช้อำนาจไปในทางที่ถูกต้องชอบธรรมและเป็นประโยชน์ต่อมหาประชาชนคนส่วนใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้จึงเป็นประชาธิปไตยทางตรง และเราได้เห็นว่าถ้าเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งในทันทีทันใดในขณะนี้ การเมืองและปัญหาต่างๆก็จะหมุนวนกลับมาในวงจรเดิม ก็คือมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีการซื้อเสียงด้วยนโยบายประชานิยมนะครับ แล้วก็ทำให้กลุ่มทุนที่ครอบงำพรรคการเมืองอยู่นั้นก็กลับเข้ามาใหม่จัดตั้งรัฐบาลนะครับ จัดตั้งสภาเสียงข้างมากนะครับ ปัญหามันก็จะหมุนกลับมาในร่องเดิม พี่น้องประชาชนก็ต้องออกมาต่อสู้ต่อต้านคัดค้านกันอีก ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาธิปไตยทางตรงโดยประชาชนจำนวนเรือนล้านนั้น เรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งที่สุจริตยุติธรรมนะครับ นี่จึงเป็นจังหวะก้าวสำคัญของการเปลี่ยนผ่านนะครับ การปฏิรูปประเทศไทยโดยใช้ประชาธิปไตยทางตรงที่ทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวแทนจากสาขาอาชีพต่างๆ ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ต้องช่วยกันออกแบบบ้านก่อนที่จะทาสีบ้าน เพราะตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องโครงสร้างของบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าปฏิรูปประเทศไทยได้กติกาที่ลงตัวและเป็นธรรมแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะกลับเข้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งตามกลไกของประชาธิปไตยตัวแทนครับ